แอบติดตามเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย ตอนนี้ไม่ว่าเราจะคลิกไปที่เว็บไซต์ไหน เราก็จะเห็น pop-up กระโดดขึ้นมานะครับว่ายอมรับคุกกี้ไหมยอมรับคุกกี้ไหมนะครับ อย่าเพิ่งกดยอมรับหรือว่ารำคาญครับ ดูคลิปนี้ไม่ยาวหรอก แล้วมันจะทำให้การท่องโลกโซเชียลหรือว่าโลกของอินเทอร์เน็ตของคุณนั้นปลอดภัยมากขึ้นครับ ก่อนจะไปถึงขั้นที่ว่าคุกกี้เนี่ยมันอันตรายมากน้อยแค่ไหน และเราจะป้องกันมันได้ยังไง ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ตั้งแต่มีกฎหมาย PDPA หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนี้ออกมาเนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าเวลาเรากดลิงก์ไปที่เว็บไซต์ไหน เราก็จะเจอ pop-up ที่เด้งมาถามเราว่าให้ยอมรับคุกกี้หรือเปล่า ซึ่งอันที่จริงเนี่ยไอ้คุกกี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งมีตอนที่กฎหมาย PDPA ออกมานะครับมันมีมานานแล้ว แต่พอกฎหมายนี้ออกเขาก็บอกว่าเจ้าของเว็บไซต์นั้นจะต้องขอความยินยอมจากผู้ใช้ก็คือเราเนี่ยครับว่าคุณจะเก็บข้อมูลฉัน คุณจะเก็บอะไรฉันไปบ้าง คุณจะเอาข้อมูลฉันไปทำอะไร ตรงนี้เขาต้องขอความยินยอมเรา เขาก็เลยต้องทำเป็น pop-up มาถามเราก่อนนั่นเองครับ ส่วนในคำถามที่ว่าทำไมมันเรียกว่าคุกกี้นะครับ ผมก็ไปค้นหามาให้แล้วครับ มันมีหลายทฤษฎีมาก แล้วก็ไม่มีการยืนยันที่แน่นอนว่าใครถูกใครผิด แต่เอาเถอะนะครับ เรื่องนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ เรามารู้สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเราดีกว่าครับ คุกกี้มันคืออะไร คุกกี้มันก็เป็นไฟล์เล็กๆนะครับที่เก็บประวัติของเราไว้นะครับในการเข้าเว็บไซต์เนี่ยทำให้เกิดความสะดวกเวลาเราเข้าไปที่หน้าต่อไป หรือว่าออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ มันทำให้เว็บไซต์นั้นๆจำเราได้ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปทำอะไรซ้ำๆเช่นผมยกตัวอย่างว่าเราเข้าเว็บที่มีหลายภาษา แล้วเราก็ไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะแล้วออกไปว่าวันหลังเราเข้ามาอีกเว็บไซต์นั้นก็จะยังเป็นภาษาไทยให้เราใช้งานอยู่แบบนี้เป็นต้น อย่างนี้เขาเรียกว่าคุกกี้ครับ ทีเนี้ยคุกกี้เนี่ยมันก็มีหลายประเภทนะครับและแต่ละเว็บไซต์ก็มีการตั้งชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปบ้าง ตรงนี้ขอให้สังเกตอ่านคำอธิบายที่เว็บไซต์นั้นๆมี แต่ผมจะขอแยกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆอยู่ 2 แบบ ก็คือแบบที่จำเป็นต้องมี และแบบที่ไม่มีก็ได้ครับ แบบแรกครับก็คือแบบที่มันจำเป็นต้องมี คือยังไงมันก็ต้องมีครับ เพราะมันจะช่วยทำให้เว็บไซต์เรานั้นสามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง สมมุตินะครับเราลงชื่อเข้าใช้ Facebook ล็อกอินเข้าไปแล้วตึ๊ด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 ทีเนี้ยเวลาเราไปโพสต์เม้นเพื่อนไปหน้าอื่นไปดูเพจนู่นเพจนี่เพจนั่น มันก็ต้องจำใช่ไหมครับว่าเราอะคือใครไปเม้นอะไรกับใคร เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยมันเรียกว่าจำเป็นต้องมี ไม่งั้นมันก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะถ้าอยู่ดีไปโผล่โพสต์เพื่อนมาแล้วเราจะไปเม้นเลยเนี่ยมันจะรู้ได้ไงว่าเป็นเรานะครับแบบนี้ก็คือมันจะต้องมี หรืออีกยกตัวอย่างหนึ่งครับ สมมุติว่าเราไปซื้อของบน Lazada นะครับ เราล็อกอินเข้าไปแล้วรูดรูดรูดแล้วก็เอ้ยชอบจักรยานคันนี้หยิบใส่ตะกร้าไว้นะครับ แล้วเวลาเราจะไปจ่ายเงิน ระบบมันจะได้จำได้ครับว่าอ๋อคุณน่ะคนเดียวกันกับไอ้คนที่เลือกจักรยานคันนี้นะครับ คุณจะได้จ่ายเงินถูกส่งที่อยู่ไปถูก แบบนี้เขาเรียกว่ายังไงจำเป็นต้องมีครับ ส่วนแบบที่2นะครับก็คือแบบที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ ตรงนี้จะมีประเภทยิบย่อยออกไปมาก แล้วก็แต่ละเว็บไซต์ก็เรียกต่างๆกันนะฮะตรงนี้ให้ศึกษาที่คำอธิบายของเขา เขาอาจจะตั้งหัวข้อได้ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นัก แต่ที่พบเห็นบ่อยๆ แบบที่ 1 ก็คือแบบที่เก็บข้อมูลเราไว้เพื่อวิเคราะห์สถิติ เขาจะได้รู้ไงครับว่ามีคนเข้าเว็บไซต์เขากี่คน จะมาช่วงไหน มาจากส่วนไหนของโลก เขาจะได้เอาสถิติตรงนี้ไปปรับปรุงเว็บไซต์หรือบริการของเขาให้สอดคล้องกับความต้องการของเรานั่นเอง สมมุติว่าผมเข้าจากจังหวัดอยุธยาชอบเข้าตอน3 ทุ่มเจ้าของเว็บไซต์ก็จะได้มีข้อมูลตรงนี้ปรับปรุงการพัฒนาของเขา แบบที่2นะฮะก็คือแบบที่เก็บไว้ทำโฆษณาครับ เวลาเราค้นหาสมมุตินะฮะในแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับไม้กระถางเราก็จะเห็นว่าก็จะมีกระถางต้นไม้ มีปั๊มน้ำมีสายยางรดน้ำโผล่เข้ามาด้วยครับ เพราะเขารู้แล้วว่าคุณกำลังต้องการไม้กระถาง ฉันจะเอาอะไรไปเสิร์ฟคุณอีก เขาก็เลยส่งสินค้าชนิดที่อยู่ในหมวดเดียวกันนั้นมาให้คุณ แบบนี้ก็เรียกว่าเก็บไว้เพื่อการโฆษณาครับ อีกแบบหนึ่งฮะมีทั้ง dark แล้วก็ white มีทั้งสาย dark แล้วก็สายไม่ dark นะฮะก็คือแบบที่ว่าเป็น third party cookie นะครับนั่นคือเขาเก็บคุกกี้ของเราเนี่ยแต่เขาแชร์ข้อมูลของเราเนี่ยไปให้เว็บไซต์พันธมิตรของเขา ผมจะยกตัวอย่างคุณ search หารองเท้าวิ่งใน Google แต่พอคุณไปเปิด Facebook คุณก็จะเจอโฆษณารองเท้าวิ่งรุ่นล่าสุดโผล่มา พอไปเข้าแอป Lazada คุณก็จะเจอรองเท้าอีกนะครับขึ้นมาเพียบเลย นั่นแหละครับ แต่อันเนี้ยมันก็ยังเกี่ยวกับการโฆษณา มันก็ยังพอมีประโยชน์กับเราอยู่ใช่ไหมครับ แต่อีกแบบหนึ่งนะฮะ third party อีกประเภทหนึ่งนี่น่ากลัวที่สุด เคยมีคนโทรมาถามผมหลายคนแล้วครับว่าแอปโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยถูกแฮ็กได้ยังไง มันมีใครแฮ็กหรือเปล่าทำไมมันไปโพสต์รูปไม่เหมาะสมไปหาคนอื่นได้ยังไง ก็นี่แหละครับแอปพวกนี้ชอบตีเนียนเป็นเกมมาให้เล่น เช่น คุณมีชื่อในภาษาเกาหลีว่ายังไง คุณหน้าเหมือนดาราคนไหน ดูๆไปก็เหมือนสนุกนะฮะ แต่ว่าก่อนที่คุณจะเล่นเนี่ยเขาจะถามคุณอยู่นะครับว่า คุณยินยอมให้เขาเข้าถึงข้อมูลได้แค่ไหน ถามจริงๆนะฮะคุณจะไว้ใจเขาได้ยังไงนะครับ ทางนี้ ตรงนี้ถ้าคุณไม่คิดแล้วก็ไม่อ่านก่อนแล้วก็ผลเสียหายที่ตามมาร้ายแรงถึงขนาดถูกแฮ็กข้อมูลได้นะครับ เอาละครับอย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะถ้าปกติคุณเป็นคนที่ไม่ซุกซนเข้าไป dark web บ่อยๆ จนเกินไป แล้วก็ความเสี่ยงก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับ ปกติ pop-up ที่เขาเด้งเข้ามานะครับ สังเกตอยู่ดีๆ จะมี ที่ให้ตั้งค่าอยู่ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าเลือกข้อมูลแบบไหนที่เราจะยินยอมให้เขาเอาไปอยู่ เมื่อเราอ่านดูดีๆ แล้วก็สามารถตัดสินใจด้วยตัวคุณเองได้ว่าคุกกี้ประเภทไหนที่เราพร้อมจะให้เขาเอาไปใช้งานครับ ช่วยกันติดตามช่วยกันแชร์ช่วยกันเม้นเข้ามานะครับ แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวที่เรารู้แล้วก็ตาม เพราะว่าเราต้องการคนติดตามเยอะๆเพื่อที่จะสร้างโอกาสสร้างการรับรู้ให้คนที่ยังไม่รู้จักเรื่องนี้ครับ เรื่องที่เราสื่อออกไปเพื่อช่วยเหลือทั้งคนที่ยังไม่รู้อีกมากมายที่ตกเป็นเหยื่ออยู่ทุกวันครับ อย่าลืมนะครับจะปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับไซเบอร์ออนไลน์นะครับอาชญากรรมออนไลน์ ติดต่อเข้ามาที่ 1441 หรือ 0818663000 หรือจะแจ้งความออนไลน์ก็ทาง thaipoliceonline.com ได้เลยนะครับ อย่าลืมครับติดตาม PCT Police เพื่อรู้ทันความคิดของโจรออนไลน์ครับ